อืม
สุดยอด
อืม ไม่ใช่สิต้องตำแยกเอาให้เฟิร์นดูด้วย
เออ
<laughs> ไม่ใช่กะแกมันจะใส่จิ้นน่าจะได้มันจะเป็นล้ำหนังกินพักห้องพอขี้ปุ่มด้วยมันต้องเสียใจ
แต่ถ้าผัก
เดี๋ยวก็ <laughs>
ตั๊กแตนโยงโยปลูกโบเรนดอกจำปาเอะ เออ
เราทำเขาโอ๊ย
อะไร โอ้โห สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้ม่วนกรุ๊ปพาแซ่บจะมามาทำเมนูแกงเปอะหน่อไม้นะคะเริ่มตำพริกแกงครับอ้าว
ตะไคร้ นี่นะครับ ใส่ตะ ใส่ตะไคร้ก่อนเลยครับ
ใส่นักๆมันจะได้ มันจะได้หอมๆ
ใส่นักๆจะได้หอมๆ
รอตำ
อืมเรียบร้อย เสร็จแล้วก็
ใส่อันนี้ด้วย
หอมแดง
หอมแดงมาตำเลยได้ก่อน เนี่ย เรามีพ่อครัวนะพ่อครัวส่วนตัว
อืม
ยังเซียนยังเซียน
ใช่ครับ
โอ้
เพราะสมัยนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วครับ
เขาบอกว่าผู้ชายทำกับข้าวอร่อยถูกที่สุดเลยค่ะเราเพราะฉะนั้นเราเป็นผู้หญิงเราไม่ต้องหัดทำนะคะให้ผู้ชายทำ เรามีหน้าที่เป็นกำลังใจก็พอนะคะเพราะว่าอย่างอื่นเราให้พ่อบ้านทำ
จัดไปครับ ทางของผม แล้วก็พริกอันนี้พริกปลูกเองนะครับพริก
พริกสปุดเอง
พริก จี้ฟ้า ใส่ไปเลย นี่แหละครับ ชีวิตในต่างแดน วันหยุดเราก็มาทำกับข้าวกินกันอ่า แล้วก็ใส่ปลาร้าสับ ใส่พริกแกงนิดนึงนะครับเราก็ไปใส่ในน้ำแกงด้วย
ใส่เยอะ ใส่เลยเราตำไปเลยได้มันจะได้แบบว่าต้มสุกไปด้วยกันเลย
อ่ะ
เอาทำสิเนี่ยเป็นคนสั่ง อันนี้เป็นคนสั่งนะคะ
<laughs> อืมครับ
พอเราต้องรับใช้คำสั่งเมีย
อืมอืมเกิดมาใช้เวรเกิดมาใช้กรรมเราก็ใส่นะครับ
ต้องเชื่อเมีย ไม่ใช่สิต้องตำแยก
เออ
อันนี้ใส่แล้วพอแล้วเหรอ
เออ ที่สุด แก้ครับ
บ้าหรือเปล่าจะเอาข้าวเบื่อไปตำกับน้ำพริก
นี่ พริกแกงเราเสร็จเรียบร้อย
นี่นะครับ
หอม
ตำข้าวเบื่อต่อ ข้าวเบื่อที่เราแช่ไว้เอาให้เฟิร์นดูด้วย
หูแล้วเขาหูแล้วล่ะเขาบึกเขาหูแล้ว
อ้าว
เนี่ย
เบื่อผัวนะ
ไว้
เรายืนให้กำลังใจเฉยๆค่ะหน้าที่ทำเป็นหน้าที่ของพ่อบ้าน
อันนี้ อันนี้ข้าวเบื่อกันนะครับ เอ้ย
โอ้ยมันต้องตำ พ่อบ้านใช้แรงนะครับเราใช้ใช้ปากอย่างเดียวพอ
ไม่ต้องใช้บ้างก็ได้นะครับบางที
เออฮั่นละมันจะได้ละเอียด อันนี้ผักนี่คืออันนี้นะคะเราปลูกเอง แต่อันนี้นี่โอ้โหซื้อได้แค่นี้นะคะซื้อเยอะกว่านี้ไม่ได้ค่ะจน จะบอกว่าเกาหลีมีผัก ผักกระแยงด้วยนะคะมี
โอเค
ได้แล้วเหรอ
ครับ แล้วมันน่ายคนเดียว
มันจะเป็นเม็ดนะถ้าเธอตำละเอียดมันจะเธอจะกินเป็นเม็ดเลย <laughs>
โอเคแล้วครับ
ครับนะเอาตูดออกซิตูดใหญ่ๆของเธออะ
โอเค เปิดไฟ
แก๊สนี่มันคือแบบมันมันไม่อยากจะให้เราเป็นคนทำนะคะเพราะว่าเปิดไม่ค่อยติดสักทีค่ะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะ
ใส่น้ำเลยครับ
ไม่ต้องเยอะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวใส่
พอ
ใส่อีกน้อยนึง
อ่าฮะ
นี่นะคะน้ำที่เราจะใส่คือแบบน้ำมะยะนางเราก็จะซื้อมาเป็นขวดนะคะที่นี่สะดวกสบายอยู่ค่ะ
พอ ครับ
ใส่ไปก่อนใส่น้ำมะยะนางลงไป มันต้องเอาน้ำนี้ใส่ไง พอ
โอ้
พอพอ
ย
ใส่ไปเลย
เราใส่น้ำให้มันแก
เดี๋ยวก่อนเธอแกงเป๊ะมันจะต้องน้ำคลุกคลิก พอแล้วก็
ยังมาเที่ยงแก
ปิดฝาไว้นะคะรอน้ำเดือด แป๊บหนึ่งค่ะ
อืมแป๊บหนึ่งครับ
ตอนนี้
มา น้ำเดือดแล้วนะครับ
น้ำเดือดแล้วนะครับเราก็จะใส่
พริกแกง
เอาเธอก็ทำสิอ่ะเออ ได้ไหม ใส่พริกแกงที่เราโขลกไว้ลงไปแล้วนะคะ
นี่กำดู
ครับ
นี่
เร็ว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 ใส่ไปเลย
โอ้เออ
หืมสีได้มากนะคะ
คน
มันจะลำตรงน้ำล่างโคกนี่นะผู้บอก
นี่ แมน แมนหู
การทำกับข้าวอ่ะอันนี้ด้วยสิก็ต้องเอาคาโคโลเอโคเลโคเลโคเล
หูเขาหูเขาหูเนี่ยเขาหูอยู่
ไม่ใส่น้ำอีกนิดนึงได้ไหมอ่ะมันได้เออได้แล้วได้แล้วพอแล้ว
เอ๊ะ
นี่นะครับ
อืม เอา อันนี้ก็รอให้มันโวยวายอีกหนึ่งครั้ง อ๋อมันมีจิ้นเลยบอก
ไม่ใช่กแกมันจะใส่จิ้นนั่นจะได้มันจะเป็นลำอย่าง
มันบอกใส่ได้ผัก
กินพักห้องพอขี้ปุ่มด้วย
แต่จิ้นสักหน่อยมันมีนี่นะสักขีดสองขีดเอง
มีจิ้นอยู่จิ้นห้าจิ้นป่าใส่ไปแล้วใส่ไปถึงแล้ว
จิ้นเอา โอเค เสียใจ
ไม่ต้องเสียใจ
มันมีจิ้น
กินปลาเราเน้นปลากินปลาจะได้ฉลาด
แกงหน่อไม้ใส่ปากไข่แหว่สักเตี้ย
ปลาห้าไง
อ๋อฮะโอเค
อืม
<laughs>
เธอเธอเขาใส่น้ำแหมน้อยหนึ่งก็รู้ว่าพอแล้ว
ใส่น้ำละแกกินถึงบอกว่าใส่น้ำแหมน้อยแหมน้อยเที่ยงนะ
มันจะคนล่ำมันบอกพอแล้วเดี๋ยวพี่แกงเธอมันจะจาง
เออ เข้าเบียร์อีกดูจ้างก็ใส่ น้ำปลาแก
นี่เขามีลูกโดดนะคะ
เออ
ลูกโดด ผักเขานี่ตึงสุดยอดแต่แต่ละ
โอ้โหนี่ ผักสวยเป็นคนจับเลยค่ะ
โอ้ย
<laughs>
ถ้ามันเดือดแล้วเขาต้องใส่หน่อไม้มันบอก
ใส่รวมกันไปหมดเลย
ปัจจัยต้องใส่หน่อไม้ก่อนให้มันสุกสักก่อนน้อยหนึ่งแล้วค่อยใส่เห็ดบ้าน
หน่อไม้เขามันต้มมันสุกอยู่แล้ว
เถียงเถียงเมียอีกแล้ว
ใส่ใส่ ใส่หน่อไม้ก่อนให้มันสุกแป๊บหนึ่ง
นี่นะครับน้ำก็แบบเริ่มเดือดแล้วเดือดเราก็จะใส่หน่อไม้นะคะ
ใส่หน่อไม้ โอ้โห น่ากินตะพืชเลย
เห็นแล้ว หอมมาก
โอ้โหหิวข้าวเลยดู
ตอนนี้แกงหน่อไม้กลิ่นหอมมากค่ะแต่ว่าเหม็นขี้หน้าพ่อหัวมาก
อืม อ้าว
ปิดก่อน
เหม็นขี้หน้าครอบครัวอยากโดนยอดหน้าไหมล่ะ
กิน เอาไหมล่ะ เดี๋ยวก็โขกหัวเลย
เรามีใครบอกอ้วนบอกว่าเก่งเป็นนักมวยเก่า
<laughs> ปิดไว้นะคะให้มันเดือดนิดนึงเราต้มหน่อแบบแบบให้หน่อไม้มันสุกแป๊บหนึ่งนะคะพ่อบ้านบ้านนี้ไม่ใช่อารมณ์ดีนะคะเป็นบ้า
ครับ มัดตะกะแตน ตะกะแตนโยงโย ผูกโบในดอกจำปาเอะเอะเอะตะกะแตนโยงโย ผูกโบในดอกจำปา
อันนี้ใครเป็นพ่อบ้านแม่บ้านกันแน่เนี่ยแบบตูด
ตั้งแต่มอบหน้าที่ให้ก็เริ่มจะเปลี่ยนแม่บ้านแล้วล่ะค่ะ
<laughs> พ่อบ้านมีหน้าที่ทำอะไรบ้างครับ
โอ้โหยังจะถามอีกแล้วครับใช้ขนาดนี้ยังจะถามอยู่แล้วครับ ใส่เห็ดกันเถอะ
อย่าเพิ่งมันยังไม่เดือดเลยต้องรอให้น้ำเดือดนิดนึง
มายังบ่ โอเค อ่ะพร้อมปรุง ใส่เลย
ไปเลยสลายแซ่บหลายพอแล้ว
ก็บอกว่าใส่หลายแซ่บหลายเนาะเอาดีนิดนึง แล้วก็
ใส่
น้ำปลาร้า
ปลาร้า ของเรานะคะพอพอมันจะเค็มเดี๋ยวมันจะ
ต้มสุก อ่ะ
ก็จะรอกำหนึ่งนะคะ เราก็จะใส่เห็ดกันนะคะ
ใส่เลย
ไปเลย
อันนี้เห็ดเข็มทองเห็ดฟาง แล้วก็เห็ด
แล้วก็
original
ออรินจิ
ออริจิออริจิอ๋อ เอ็มโมเลยป้อเป็นเจ้าโอ้ยวันนี้จะขอกินข้าวสามถ้วยก่อนเด้อ
โอ้โหน่ากินมากหอม
โอ้ยสวดหม้ออัดลาบ
อืม
อืม
เราก็จะรอให้เห็ดสุก กำหนึ่งนะคะ
ปิดฝา
เดี๋ยวก่อนเอาเห็ดลงตั้งลุ่มก่อนมันจะได้สุก
เอ ยังมาทำคนเดียวเลยนะ นะ
เอาถ้าทำคนเดียวจะใจไผ่ล่ะ
เออแม่นละถูกต้อง เนี่ยมีทุกอยู่อันเดียว
โอ้โหแบบแค่น่าเจียบว่าเขาจะทำได้น่ากินขนาดนี้
เฮาจะทำไม่ได้กันเฮา เออ
ก็จะใส่ข้าวเบื่อ
ใส่เลย
รอให้ข้าวสุกแป๊บหนึ่งแล้วก็จะใส่ข้าวเบื่อ
อันนี้เฮาใส่เป็นอี้นะเขาต้องตัดก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวใส่เป็นต้นแบบ
ครับ
หืม น่ากินมากนะคะทุกคนดูสิโอ้โหแบบ
อืม
หอมมาก
อ่า
ใกล้จะสุกแล้วครับสุดท้ายเลยเขาก็จะใส่
ครับ ผัก
ผักลงไปอืมอันนี้ใส่ไปเลยทั้งก้านเพราะว่ามันเปงนะคะ
อ่า
อืมอันนี้ผักกระแยงใส่ไปเลย
นี่ อันนี้ปลูกเองนะครับนี่เสนอนำเสนอเลยปลูกเองครับ
นี่ ห้องอย่างก็ใบแมงลัก
ใบแมงรัก
ใส่ไปเลย
รักนะคะคนดีของฉัน
โอ้ยเออ
อุ้ย
ใส่ผักเต็มหม้อเลย
<laughs> ไม่ฟังเราเลย
อันนี้ผักปลูกเองนะคะใส่ได้เยอะ ถ้าซื้อนี่ได้น้อยหนึ่งใส่ไปได้หลายนะเป๋ง
อืม
บ้านนี่เล่น ทำกับข้าวเน้นผัก
แน่นครับ มีโอกาสได้ปลูกต้นหน้าฮ้อนเนี่ยครับปลูกก็ต้องได้
กินกินได้นั่งๆในตอนหน้าห้อนนะคะ
กินเต็มที่ไปเลยครับ ถ้าหน้าหนาวไปซื้อเขาเนี่ยอู้ต่อไป
เขาก็จะโรยลูกโดดน้อย
โรยโรย
โรยโรย
โรย
โรย
ลุยลุยลุยอย่างเงี้ย
จะรวยไง
โรย อ่ะ ต่อไปเราก็จะโรยลูกโดดนะครับ
หืม
เสร็จแล้ว
ของกินของกินที่เฮาทำเฮาโอ้ย
เออลัก โอ้โห
ของกินที่เฮาเนี่ยกินน่ะบะมีสูตรตายตัวเฮามากอะอย่างเฮาก็ใส่อันนั้น
ใช่ ใช่
อันนี้ก็แล้วแล้วนะคะแกงเป๊ะของเฮาแกงเป๊ะสูตรเหนือ แกงของเราก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปตั้งโต๊ะอาหารกินกันเลยค่ะไปกันเลย
มากินข้าวนำกันด้วยครับ
มาจ้ากินเลยแกงเป๊ะกับข้าวเหนียว
ลุย นี่
อืม
สุดยอด
อืม
สดน้ำไปเลย อืม
อืมล้ำขนาด จะบอกว่าจะลดน้ำหนักเอาไว้ก่อนเด้อ ล้ำขนาด ขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อคลิปหน้าก็มาเจอกันใหม่
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
อืม อืม